สวัสดีค่ะพบกับบริการไอศครีมนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะก็จะมา จับรางวัลกันนะคะ ก็คือหายกันไปนานก็คือรอคนมาร่วมกิจกรรม ก็ยังมี2คนเหมือนเดิมก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็เดี๋ยวมาจับกันนะคะ เราจะคลิปหนึ่งจะทำไปอีกหนึ่งรางวัลคลิปนี้จะทำรางวัลที่3คลิปต่อไป จะทำรางวัลที่2คลิปต่อไปจะทำรางวัลที่1นะคะ ก็ทำไปหลายๆคลิปเนาะก็เดี๋ยวไป ดูรางวัลที่3กัน อ่านนะคะ นี่ก็ค่ะก็คือรางวัลที่3คือมีครัวซอง กับ อะไรอะ เป็นบันโดนกันมั้งไม่รู้เหมือนกันนะ พูดมามั่ว นะคะ อันนี้คือรางวัลที่3มาจากเด็กน้อยนะ ก็เดี๋ยวไปเริ่มจับกันเลย ก็นี่ค่ะมี2คนนะ
หรือคิดว่าโครงการนี้มันจะมีปัญหาอะไรงั้น
มี 2คนนะ ก็เดี๋ยวไปเริ่มจับกัน
รบกวนคุณหลงช่วยหยิบแฟ้มโครงการออกมาทีนึง
เย้เดี๋ยวเราจะไปดูกัน
เราจะได้มาดูกันว่าโครงการของนายน้อยมีปัญหาอะไรที่น่าเป็นห่วงบ้างครับ
ใคร นะ พลอยค่ะพลอยนะคะ พลอยนะคะให้มารายงานตัวด่วนเลยนะคะ มารายงานตัว คือตอนนี้มันก็ดึกมากแล้วใช่ไหมให้มารายงานตัว ไม่เกินวันพรุ่งนี้ นะคะ เย้ ถ้าใครอยากร่วมกิจกรรมก็คอมเมนต์ชื่อที่อยู่รหัสไปรษณีย์แล้วชื่อเล่นมาใต้คลิปเลยแล้วก็ ID Line นะคะเผื่อคุณจะได้เราจะได้แอดไลน์ไปถ้าคุณไม่ได้มาดูคลิปนี้ คลิปนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย